เรียนทำซูชิ one day เรียนจบเปิดร้านได้เลย วันนี้เราก็พาคุณแฟนมาเรียนทำซูชิที่สถาบันสอนทำอาหารญี่ปุ่น100 เยนนะเลยนะคะ อาจารย์ที่จะสอนแฟนเราในวันนี้เชฟโอมี่นั่นเอง จะบอกว่าเชฟเก่งมาก จะเรียนอะไรบ้างไปดูกันเลย
อันดับแรกก็นี่เลย เราจะเรียนเรื่องมีดกันก่อน เพราะว่าการที่เราจะแล่ปลาเนี่ย เราก็ต้องใช้มีดเป็นก่อน ต่อมาเชฟก็จะสอนเรื่องการหุงข้าว พร้อมกับคำนวณปริมาณของข้าวที่จะใช้ในการหุง สอนยันการเลือกใช้ยี่ห้อเครื่องปรุงเพื่อที่จะใช้ในการปรุงข้าว ในระหว่างการสอนเนี่ยเชฟก็จะให้เราชิมเครื่องปรุงต่างๆ เพื่อที่เราจะได้รู้จักเครื่องปรุงและวัตถุดิบต่างๆ ด้วย มาเริ่มกันที่เมนูแรกเลย นั่นก็คือไข่หวาน เชฟเนี่ยจะสอนเราตั้งแต่การปรุง ไปจนถึงเทคนิคการทำต่างๆเลยนะ อย่างกระจับมือสอนเลยอะทุกคน ต่อมาเราจะได้ฝึกแล่แซลมอน เพื่อที่จะนำไปทำซูชิต่อ
บอกเลยนะว่าไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาด
เพราะว่าเชฟเนี่ยเขาจะสอนเทคนิค แล้วก็วิธีการที่ง่ายมากๆให้กับเรา
แป๊บเดียวเนี่ยก็ทำได้แล้วทุกคน
เชฟเขาจะสอนเราทำซูชิหลากหลายแบบเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นซูชิหน้าแซลมอน ไข่หวานปูอัดรวมไปถึงซูชิโรลด้วยนะทุกคนนี่เลย